วันนี้ครูมีภาพมาฝากเด็กๆนะคะ ภาพนี้ชื่อภาพสัตว์เลี้ยงน่ารักนะคะ ในภาพมีสัตว์หลายชนิดเลย เด็กๆบอกครูสิว่า มีสัตว์อะไรบ้างคะ บอกคุณครูหน่อยเร็ว เรามาดูพร้อมกันเลย ในภาพนะคะ มีพ่อวัวตัวโตอยู่ด้านหลังเห็นไหมคะ ต่อไปมีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ ตอบหน่อยเร็ว มีแม่เป็ดใช่ไหมคะ กำลังเล่นน้ำอยู่นะคะ แล้วก็อยู่บนบกด้วย ต่อไปมีลูกปลากำลังว่ายน้ำอยู่นะคะ และในภาพนะคะ มีพี่สาวแสนสวยนะคะ กำลังให้อาหารอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ แม่ไก่กับลูกเจี๊ยบนั่นเองนะคะ จากในภาพนะคะ คุณครูอยากจะถามเด็กๆว่า มีแม่เป็ดอยู่กี่ตัว มีลูกปลาอยู่กี่ตัว และก็มีแม่ไก่อยู่กี่ตัว และสุดท้ายมีลูกเจี๊ยบอยู่กี่ตัวคะ เราจะมานับด้วยกันนะคะ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากแม่เป็ดนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อยเร็ว 1 2 3 กี่ตัวคะ เก่งมากเลยค่ะ มี3ตัวนั่นเอง ต่อไปลูกปลานะคะ เด็กๆว่าลูกปลามีกี่ตัวคะ ตอบหน่อยค่ะ ถูกต้องนะคะ มีเท่าไหร่เอ่ย 1ตัวนะคะ ต่อไปนะคะ แม่ไก่ค่ะ แม่ไก่มีกี่ตัวนับให้ดูหน่อยค่ะ 1 และ 2 นะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขอาราบิก เลขอะไรคะ เลข 2 อาราบิกนั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปลูกเจี๊ยบนะคะ ให้เด็กๆนับลูกเจี๊ยบสิคะว่าลูกเจี๊ยบกินข้าวอยู่กี่ตัวคะ นับให้ดูหน่อยค่ะ 1 2 ต่อไป 3 และ 4 ตัวนั่นเอง เขียนให้คุณครูดูหน่อยค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะเอาภาพมาฝากอีกนะคะ บ๊ายบาย